กุมารัง นะกุมารัง อุติอุนิ นะอิงอิดอะพุทโธ นะมะพะทะนะโมพุทธายะ จะภะกะสะ จิเรนุ นะอแอ โมอแอ พุทอแอ ทาอแอ ยะอแอ มะอะอุ พุทธสังมิ อิติกุมารโร ปสิทธิเม โอมสุวรรณโย ปิยะกุมารโร มหาภูโต มหิทธิโก สัพพทิเสสุวัตโก สัพพคาเมสุโคจโร สัพพชนะนานังหะทะเย มหาเตโช ปวิตติโก รัตนะตยานุภาเวนะ รัตนะตยะเตชะสาเทนัง อิทธิพเลนะกุมารโรจะมหาหิทธิโก กุมารัง นะกุมารัง อุติอุนิ นะอิงอิดอะพุทโธ นะมะพะทะนะโมพุทธายะ จะภะ